ครับสำหรับของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือธกสของเราเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินฝากสินเชื่อแล้วก็ สงเคราะห์ชีวิตนะครับซึ่งสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อันนี้จัดเต็มทุกทุกประเภทผลิตภัณฑ์เลยและที่สำคัญนะครับในงานของ Money Expo ปีนี้นะครับเรายังมีการเปิดตัวอากิเอไนมอนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาร์ตทอยซีรีส์ใหม่ของธกสโดยมีการเปิดตัวสองตัวนะครับมีพี่ทุยกับน้องนกเอี้ยงนะครับก็ถ้าใครมาใช้บริการในงานนะครับในอัตราที่ธกสกำหนดนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ในการจุ่มอาร์ตทอยซีรีส์ใหม่นะครับพร้อมทั้งได้รับ อาร์ตทอยชุดเก่านะครับที่เป็นชุดมังแมวที่มีสี่ตัวที่น่ารักมากนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาที่นี่นะครับและพร้อมกันนี้นะครับในงานธกสยังเปิดตัวสลากชุดใหม่ด้วยนะครับเป็นสลากชุดมังกรหยกที่ฝากเพียงหน่วยละหนึ่งร้อยบาทลุ้นรางวัลที่หนึ่ง สิบล้านยี่สิบสี่งวดนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับแล้วก็พร้อมทั้งเราได้นำสินค้าของเกษตรนะครับเป็นเกษตรที่ยกระดับ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกสเอามาให้ท่านที่มาร่วมงานนะครับร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมนะครับของ พี่น้องที่เป็นลูกค้าธกสด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านให้มาที่บูธของธกสนะครับในงาน Money Expo กรุงเทพปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ Challenger ฮอสองและฮอสาม วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด นี้ครับขอเชิญชวนนะครับ